อันนี้เป็นคลิป2นะคะเพื่อนๆ ฝนตก <coughs> นี่นะคะ อันนี้ถ่ายที่บ้านยายพรนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ไม่ได้ถ่ายบ้านยายให้ดูเลย คนที่ไป นะเขียวๆข้างหน้านั้นเป็นสวนยางนะคะ แต่ไม่ใช่สวนยางเรานะคะ สวนยางคนอื่น ข้างหน้านั้นต้นละมุดนะคะ ต้นละมุด เช้าแล้วนะคะ อันนี้คือเช้าถ่ายอยู่บนบ้านนะคะ สูงสูงนี่ก็คือต้นลิ้นจี่ ส่วนด้านซ้ายมือนั่นก็ต้นละไมละไมมะไฟที่ดกๆนะ เขียวเขียวนี่ก็คือต้นมะขามหวานนะคะ นั่นก็ต้นยาง เลยไปด้านโน้น ด้านโน้นไปอีกนิดมานิดเห็นหลังคาบ้านนิดก็ยังดี โอ้ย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 ไปอีกนิด ไปโน้น เห็นหลังคาบ้านยายตาแล้วโน่นโน่นหลังคาบ้านยายตา <laughs> ได้เห็นหลังคานิดหน่อย ไม่ถ่ายบ้านยายตาให้ดูมั่งเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย ส่วนก็ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแต่ช่วงปีใหม่ ไม่ได้ถ่ายให้ยายดูเลย นี่นะคะ อันนี้ถ่ายจากข้างบนบ้านนะคะ มะขามหวาน มันก็หมดหน้ามันแล้วเนาะ ลิ้นจี่มันหมดหรือยังอะ หรือว่ามันยังไม่สุก หรือว่ามันไม่ติดลูกเนี่ย ต้นลิ้นจี่ใหญ่ๆเนี่ย ไม่เห็นไทย แต่ละไม้นั่นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆนั่นน่ะ เต็มเลย คลิปที่แล้วอะนะเพื่อนๆ เขาเลื้อยนั่นออกแล้วอะ ไอ้อะไรนะ ที่ว่ามันตรงนี้มันก็จะมีอะไรนะ ตรงที่เขาเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมนะ ได้ยินเสียงนกไหม ธรรมชาติเนาะ ไก่ขัน นกร้องเจ้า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  ธรรมชาติมากเลย เหมือนอยู่นี่เลย <laughs> เหมือนอยู่เยอรมันเลย มาแล้วนู่นหลังคาบ้านยายนู่น นู่นหลังคาบ้านยาย ฟังเสียงไก่ขัน คิดถึงบ้านเด้ <laughs> ผึ้งก็มีนะคะ อันนี้ผึ้งตาเอียงไปตัดมาให้นะคะ มาจากป่านะ ผึ้งมาจากป่า ยายไม่อยากกินน้ำ ยายอยากกินไอ้ลูกอ่อนๆมัน พูดแล้วก็อยากเด้ ไม่ได้กิน เนาะ หากินยากเด้เนี่ย ไอ้ของจริง ของอะไรนะ ของธรรมชาติอะนะ ไม่รู้ว่าของซื้อยายไม่เคยซื้อยายเคยกินแต่ของธรรมชาติ อันนี้ดอกอะไรเพื่อนๆ ยายไม่รู้จักหรอก ดอกแก้วเปล่า ดอกพุดเปล่า ไม่รู้อะ <laughs> คิดเอา <laughs> เคยได้ยินเขาพูดอยู่นะ คิดเอาเองแล้วกันคนเมืองไทย ยายไม่ใช่คนเมืองไทย <laughs> คนถ่ายเขาไม่พากย์เสียงให้ พากย์เอาเองก็ได้ตัว เหมือนได้ไปเที่ยวเมืองไทยเลย เออ เสียงอะไรมาจากไหนล่ะ ต้องพูดก่อนไหม เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ อะไรล่ะเนี่ย ดอกอะไรอีก ช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่ที่เขาถ่ายมาให้ดู มันก็คือยายเคยอยู่โน่นนะช่วงปีใหม่ แต่ช่วงสงกรานต์น่ะ มันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าสงกรานต์ยายไม่เคยอยู่บ้านนะเนาะ มันก็อีกอย่างหนึ่ง ธรรมชาติมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ สงกรานต์มันก็มะปราง มะยงชีสอะไรสุกเนาะ ช่วงสงกรานต์ นี่อะไรอ่ะ มังคุดเพื่อนๆมังคุด ข้างหลังมังคุดเขียวๆนั่นก็คือ พริกไทยนะคะนน อันนี้คือมังคุดนะคะ มีมังคุด มีทุเรียน ทุเรียนยังไม่ออกลูก ต้นก็ใหญ่แล้วนะ ต้นใหญ่เท่ามังคุดนี่แหละ คนถ่ายเขาถ่ายให้ดูไม่หมดหรอก <laughs> คน อันนี้เขาเข้าป่าไปทำป่าทางไหนอะเนี่ย ป่าหลังบ้านยายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปหาอะไรในป่ากันเนี่ย หาเห็ดบ่ อีกคนหนึ่งถ่ายอีกคนหนึ่งมาดูแล้วจะรู้เรื่องไหมเนาะพูดก็ไม่พูด <laughs> เข้าป่าไปหาอะไรหาเห็ดหรือเปล่าเพื่อนคอยดูเขาไปหาอะไรกัน ไม่รู้ว่าป่าด้านไหนอ๋อป่าหลังบ้านยาย ถ้าป่าโรงเรียนมันอีกอย่างหนึ่งนี่ป่าหลังบ้านยาย มันเป็นที่ของวัดอะนะ เขาไว้สร้างวัด อ๋อไปหาตัดต้นไม้ ใครนะ ใครล่ะคนนั้นนะตัดต้นไม้ ป่าบ้านเรากับป่าเมืองนอกคนละอย่างกันเนาะ อ๋อนี่ลูกไอ้เนี่ยใครเคยกินมั่งจะลูกภาษาเขมรเขาเรียกจะลูกภาษาไทยเขาเรียกอะไรล่ะ ยังไม่สุก อะไรล่ะเนี่ย ผักติ้วเปล่า ในป่านี้ก็มีนะผักติ้วใช่เปล่าน่าจะใช่เปล่า
เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่า แห่งชาติ
อันนี้ต้นงิ้วใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละที่เขาบอกว่าใครอะไรนะทำไม่ดี <laughs> ตายไปปีนต้นงิ้ว นี่ต้นงิ้วเคยเห็นหรือเปล่า มันเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วนะเนี่ย ดูดิสูงริบลิ่วเลย อะไรเนี่ยอะไรนะ กิ้งกาเพื่อนกิ้งกา กิ้งกาโอ้ได้เห็นลายอย่างตัวนี้
เดี๋ยวหาหินมาบ้าง เดี๋ยวหาหินมาบ้าง พอเลยน้ำก่อน พอเลยน้ำก่อน
ต้นแค่นี้แหละ
ปลูกกันในกระถางมันไม่เป็นได้อย่างนี้
ต้นแค่นี้แหละ
ปลูกกันในกระถางมันไม่เป็นได้อย่างนี้
ทำไมเรา
ให้ปลูกกินนะใส่กระถาง
โรคอะไรวะเนี่ย
ทำไมเรา
ให้ปลูกกินนะใส่กระถางสองต้นนะ
อะไรอะเนี่ย
อาจจะเป็นสองต้นนะ อาจจะเป็นเองที่ปลูกใหม่
ต้นแก้วมังกรนะคะนั่นแก้วมังกร อ้าวไม่มาที่เดิมอีกอะ เอามาดูดอกไม้เหมือนเดิมอีกทำไม ไถแล้วไถอีก <laughs> ลืมบ่ เหมือนยายตาอีกแล้วเนี่ยไถแล้วไถอีกไถที่เดิมๆตรงข้างหลังนั้นเป็นต้นลำไยนะคะข้างหลังนั้น ลำไย โอ้ต้นไม้ผลไม้นับไม่ถ้วนเหมือนกันแหละอยู่เมืองไทย ไม่ใช่แต่มาอยู่แต่เมืองนอกเด้อที่บ้านยายตา เมืองไทยก็นับไม่ถ้วนผลไม้ ดอกอะไรคิดเอาเองเด้อเพื่อนๆยายไม่รู้จักหรอก ยายรู้จักแต่ ดอก <laughs> ดารารัตน์ <laughs> ดารารัตน์สีเหลืองๆ อันนี้รู้จักอันนี้รู้จักอันนี้เป็นเม็ดดอกจำปีใช่ไหมจำปีใช่ไหมที่เขาเอาไปร้อยพวงมาลัย เม็ดดอกจำปีโอ้แก่แล้วดอกจำปี อะไรอะนะ อ๋ออันนี้ยายใครเคยเห็นบ้างสมัยก่อนเฮ้ยเขาไม่เอามือเขี่ยอย่างนั้นเอาเส้นผมใส่ เอาเส้นผมใส่แล้วเขาก็จะขึ้นมาไอ้นั่นเส้นผมเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ใครเคยรู้จักไหมเนี่ยตัวเนี้ย พอเราเอาเส้นผมไปมันก็มากระดึบกระดึบกระดึบพันเส้นผมเนี่ย